ตัวเธอสิดอกหนึ่ งณ อุทยานราชินี ทรงกลิ่น และทรงสี วิลาศล้ำสำอางสม แม้ว่าถึงคราวชรา จะงามซา อย่าปรารม พึงรัก อุดมชม สนิทกายตราบวายปราณ เชกเช่น พี่กุลแก้วพี่แห้งแล้วยังหอมนาน ไปทิ้ง สู่คนทานบังเกิดการ ระเหยหาย เชิดชื่อ ภากาพัน นิรันโย มิรู้วาย เชิดเกียรติกำจรใจ ระบายบง ถึงสวนควัน ตัวเธอสิดอกหนึ่งณ อุทยานราชินี ทรงกลิ่นและทรงสี วิลาศล้ำสำอางสม แม้ว่าถึงคราวชรา จะ งามซา อย่าปรารม พึงรัก อุดมชม สนิทกายตราบวายปราณ เชกเช่น พี่กุลแก้วพี่แห้งแล้วยังหอมนา น ไปทิ้ง สู่คนทานบังเกิดการ ระเหยหาย เชิดชื่อ ภากาพัน นิรันโย มิรู้วาย เชิดเกียรติกำจนใจ ระบายบง ถึงสวนขวัญ
คิดถึง ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ แล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ
เริ่มค่ะ
อ่าครูดีใจที่พวกหนูยังคิดถึงครูอยู่ แล้ว แล้วยังไงดีนะ ได้ยังไงเรารอเจอกันตัวเป็นๆนะลูก
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เด็กๆตอนนี้ก็โตเป็นผู้ใหญ่มีลูกมีหลานกันเยอะแล้วครูก็เริ่มแก่ชราแล้ว ก็ดีใจที่ เด็กๆได้มารวมกัน แล้วก็ได้มีการสังสรรค์กัน ครูไม่มีโอกาสได้มาพบ แต่ก็ฝาก ความคิดถึงมายังทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคน มีความสุข มีครอบครัวที่ดีอบอุ่น แล้วก็น่ารักทุกคน ก็อย่าลืมแวะมาหาครูบ้างก็แล้วกันนะคะ ก่อนที่ครูจะไม่ได้อยู่ที่นี่
สวัสดีค่ะ ดีใจจังเลยที่มา อะไรอะให้ครูได้กล่าวถึงนักเรียนในวันเลี้ยงรุ่นวันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอบใจที่โรงเรียนให้ความไว้วางใจโรงเรียน พอเห็นเอื้อมกับใจสุขเข้ามา ก็นึกถึงเพื่อนอีกหลายคน คนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าห้องครูตลอดก็คือหนุนนาลินี เป็นหัวหน้าที่มักจะทะเลาะกันบ้างรักกันบ้างนะคะ แต่ประทับใจตรงที่วันเวลาผ่านไปแล้วนาลินีก็ยังจำวันเกิดครูได้ แล้วก็ถือช่อดอกไม้ช่อใหญ่มานะคะ มอบให้ในวันเกิด เออแล้วถ้าสนๆก็จะมีเจ้ายุคนทรตัวเล็กๆ ถ้าเดินออกจะเป็นนักเลงหน่อยๆ มีวีรกรรมอยู่ที่ครูชอบแซวไปตอบคำถามเพื่อนมาตอบกับเอื้อมมานะคะว่าวีรกรรมนั้นคืออะไรนะคะ เอ่อนฤมลนฤมลก็คือเจ้าของร้านอาหารที่มาวันนี้ อันนี้ก็สอนมาทั้งพี่ทั้งน้องนะคะ วันหลังจะใช้บริการฝากนามบัตรไว้ด้วย เก๋ เก๋นี่ก็เจอกันตอนเย็นๆ เพราะว่าก็เพิ่งมาช่วย เอ่อนักเรียนเก่าเอาลูกมาเล่นละครนะคะ เดือน เดือนนี้มีสามพี่น้องนะคะ สอนมาทั้งสามคน หนึ่งในนั้นน่าจะมีเป็นแอร์ แล้วหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นครูอนุบาลมาก่อน เหมือนกับว่าครูจะไปเจอที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะ น้องสาวหรือพี่สาวหนูไม่รู้แหละที่มีลูกอยู่ที่นั่น ต่อมาเจี๊ยบปณิตานะคะ เจี๊ยบนี่ก็เก่งมาก มสี่ก็เอ็นติดอักษรจุฬาไปแล้ว เชอรี่ เชอรี่นี่เจอกันบ่อยๆ เชอรี่เป็นแม่ที่มีคุณภาพมาก เลี้ยงลูกออกมามีคุณภาพทุกกันบ่อยๆ เชอรี่เป็นแม่ที่มีคุณภาพมาก เลี้ยงลูกออกมามีคุณภาพทุกคนนะคะ ต่อมาสายพินเมืองแมน ต้องสวัสดีนะคะ คุณหมอ ดีใจด้วย ถ้าว่างๆมาตรวจสุขภาพครูด้วยนะคะ ที่เหลือมีอีกมากมายที่อยากกล่าวถึง แต่กลัวว่าจะกินนะจะกินเวลานักเรียนไปเยอะ ว่างเมื่อไหร่มาหาครูอ้อยได้นะคะ หรือครูอ้อยหรือครูอันเนี่ย ที่ฝ่ายบริการโรงเรียนราชินีบนนะคะ หวังว่าคงจำกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนแดงเล็กเองนะจ้าวันนี้พาเควินมาเยี่ยมทุกคนนะ ก็ขอให้ ไรมีความสุขกับการรวมรุ่นนะจ้าถึงตัวจะไม่อยู่ที่นั่น แต่ใจเราสองคนอยู่ด้วยนะ กับเพื่อนๆเราก็รู้จักกันมาเกือบทั้งชีวิตแล้วนะ ขอให้มีความสุขมากๆ และคงได้เจอกัน บาย
Three start. สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เสียใจด้วยเราไม่ได้ไปร่วมงาน แต่ว่าออฟก็ขอให้เราถ่ายวิดีโอมา say hi อืมตอนนี้เรากับครอบครัวอยู่ที่แมสซาชูเซตส์นะ นี่ลูกสาวเราคนนี้ชื่อนัทลี หรือน้องปลาง กี่ขวบแล้วคะ How old are you? Four นะคะ แล้วไอมีมีลูกชายอีกคนนึง คนนี้ชื่อนัทวี อายุกี่ขวบแล้วลูก
เอ่อ
กี่ขวบแล้วครับ กี่ขวบแล้ว
แปด
แปดขวบครับ
ขวบครับ
ครับ โอเคนะ แล้วใครได้มาเที่ยวแถวนี้ติดต่อเรามาได้นะ เผื่อจะได้เจอกัน บ๊ายบาย
ยัง สวัสดีค่ะ เรียก say hi จากที่บ้าน
What
<laughs> น้องเรนด้วย ก็โหยปีนี้ไม่ได้ไปคิดถึงทุกคนเลยนะ
Coco,
แล้วก็
Coco, Coco,
ได้ข่าวว่าจะมันมากค็อกเทลเอ่อโดย professional catering เลยนะ แล้วก็เอ่อ
Professional,
ยังไงถ่ายรูปมาให้ดูด้วยละกัน
Lever is go, is D,
นะจ๊ะ และปีหน้าเอ่ออาจจะได้เจอกันนะโอเค
ever, is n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 ever.
บายค่ะ
ที่ตรงนี้ ชี วิตของเราเคยผ่าน ประสบการณ์ดีๆในวันสดใส เก็บความฝัน แบ่งปัน สองคนหนึ่งใจ ประคองไว้ ฉันพร้อมจะไป กับเธอ แต่วันนั้น ที่สองเราต้องแยกจาก เมื่อเส้นทาง ได้พา ให้เราห่างกัน แต่ยังจำ สิ่งดี ที่สองเรามีต่อกัน และตัวฉัน จะขอสัญญากับเธอ จะมีวันไหน หนทางนำเธอกลับมา ถ้าเธออ่อนล้า กลับมาที่ทางแยกนี้ จะอยู่ตรงนี้ เหมือนวันที่เราเคยมี กันและกัน เพียงเธอเรียกฉัน ฉันพร้อมจะมาหาเธอ แต่วันนั้น ที่สองเราต้องแยกจาก เมื่อเส้นทาง ได้พาให้เราห่างกัน แต่ยังจำ สิ่งดี ที่สองเรามีต่อกัน และตัวฉัน จะขอสัญญา กับเธอ จะมีวันไหน หนทางนำเธอกลับมา ถ้าเธออ่อนล้า กลับมาที่ทางแยกนี้ จะอยู่ตรงนี้ เหมือนวัน ที่เราเคยมี กันและกัน เพียงเธอเรียกฉัน ฉันพร้อมจะมาหาเธอ จะกลับมาหา มาหาที่ทางของเรา ที่ตรงนี้ ชีวิตของเราเคยผ่าน ประสบการณ์ดีๆในวันสดใส เก็บความฝัน แบ่งปัน สองคนหนึ่งใจ ประคองไว้ ฉันพร้อมจะไป กับเธอ แต่วันนั้น ที่สองเราต้องแยกจาก เมื่อเส้นทาง ได้พาให้เราห่างกัน แต่ยังจำสิ่งดี ที่สองเรามีต่อกัน และตัวฉัน จะขอสัญญากับเธอ จะมีวันไหน หนทางนำเธอกลับมา ถ้าเธออ่อนล้า กลับมาที่ทางแยกนี้ จะอยู่ตรงนี้ เหมือนวันที่เราเคยมี กันและกัน เพียงเธอเรียกฉัน ฉันพร้อมจะมาหาเธอ แต่วันนั้น ที่สองเราต้องแยกจาก เมื่อเส้นทาง ได้พาให้เราห่างกัน แต่ยังจำสิ่งดี ที่สองเรามีต่อกัน และตัวฉัน จะขอสัญญากับเธอ จะมีวันไหน หนทางนำเธอกลับมา ถ้าเธออ่อนล้า กลับมาที่ทางแยกนี้ จะอยู่ตรงนี้ เหมือนวันที่เราเคยมี กันและกัน เพียงเธอเรียกฉัน ฉันพร้อมจะมาหาเธอ จะกลับมาหา มาหาที่ทางของเรา